แย่ง เก็บไม่ได้มันนี่ ไม่ได้
ทำไมเป็น
เฮีย
ที่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวแล้วมึงได้เท่าไหร่
จะรู้ไปทำไม
ก็กูอยากรู้ไง
รู้ว่าได้น้อยก็พอวาย
เผื่อไปสอบแก้กับมึงไง
เอาเฮียรถเป็นไรวะ ตอนเช้าแม่งยังดีอยู่เลย ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้ด้วยวะเนี่ย
เฮ้ยน้อง รถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นไรไม่รู้อะครับพี่ ตอนเช้ามันยังดีอยู่เลย
นี่พี่ดูก่อน เฮ้ยพวกมึงอ่ะมาช่วยกันหน่อยดิ
โหอะไรวะ แม่งอะไรเนี่ย รถเสียเหรอซ่อมเองไม่เป็นไงพวกพี่กำลังเล่นบาสอยู่เนี่ย บอสแม่งก็ช่วยน้องเขาไหมวะซ่อมเองไม่เป็นเหรอ
เชื่อเป็ดพูดงี้ไงวะนี่รุ่นน้องเราเว้ยเฮ้ยสถาบันเดียวกัน ได้เคยได้ยินเปล่าโชคดีอย่างไรเราต้องรักกันนะเฮ้ย
เฮ้ยเป็ด บอสมันก็พูดถูกด้วยทำตัวเท่เป็นหน้าที่ของรุ่นพี่นะ
เออ ก็ได้วะ บ้านมึงอยู่ใกล้ไม่ใช่เหรอไปเอาเครื่องมือมาช่วยน้องเขาแล้วกัน
เออ โอเคมาให้
พี่ผมว่ามันน่าจะเป็นตรงนี้นะ
ไม่ใช่มั้งพี่ก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไหน
เฮ้ยบอสอุปกรณ์ได้แล้วอ่ะ
เป็ด ลองฟังดูดิ
เออกูก็ดูไม่เป็นว่ะ
อะไรเนี่ย
ไปลมยาง
ที่แถวนี้แหละ
ไม่ทำคิดเลยอ๋อนี่ไงเนี่ย โอ้ท่อพอดี
ตรงนี้แม่งร้อนร้อนอย่าไปจับ
เนี่ยนะ
เฮ้ยเป็ดฟังดูเป็นไงบ้างวะ
อยู่ตรงนี้
กูไม่รู้ว่ะแม่งกูทำ
วัดลมยาง
เป็นมาสาวไปเที่ยวไม่ยาก
เฮ้ยไปทำไมวะ
พอดี
เดี๋ยววันเนี้ยใครจะได้ตำแหน่งอะไรบ้างรู้ยัง
ยังเลยเออเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเวลายังไม่มาถึงเช้าอยู่เลย
เฮ้ยแต่พรุ่งเนี้ย พรุ่งเนี้ยมันที่ไทยวิจิตรศิลป์อะแม่งมีงานแอลมาแข่งกันนะเว้ยไปปะ
แข่งกันที่ไทยโอ้ยอาทิตย์ตกวันนี้สวยจุงเบย
เออ
วางแผนเที่ยวกันเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
มีแผนทำกันบ้านหรือยัง
ยังวะ
สัปดาห์แล้วยังไม่ได้ทำเลย
วิชาอะไรวะ
เยอะแล้วกัน อ้าว รถเป็นไรพี่
รถเสียช่วยดูหน่อยดิ
อืม
ให้ผมช่วยป่ะพี่
เอ้ผมก็ทำไม่เป็นนะแต่ผมพอจะรู้จักเพื่อนผมอ่ะมันเป็นเซียนรถอ่ะ
ใครวะ
ไอไอเกมไง
อ๋อ
โทรมาเลยโทรมาเลย
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
ฮัลโหล มีอะไร
เออคือว่ากูต้องการความช่วยเหลือว่ะมาหากูหน่อยได้ไหมอ่ะ
พอดีตอนนี้กูไม่ว่างอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเหรอเออไม่เป็นไรเว้ยใจมากเว้ยใจมาก
พอดีผมรู้จักพี่คนหนึ่งอะครับชื่อพี่เป้คนเนี้ยครับ
เฮ้ยพี่พี่รู้จักพี่มีเบอร์พี่เบอร์เดี๋ยวพี่โทรก่อนพี่โทรก่อน
ครับครับครับ
ฮัลโหลครับพี่ นี่ใช่พี่เป้ป่ะพี่ อ๋อเออพี่มาช่วยผมหน่อยได้ป่ะรถผมมันเสียพี่ ตรงสนามบาสอะพี่โอเคแถวแถวสันทรายพี่
โอเค เดี๋ยวพี่ไป เฮ้ย เสื้อมา
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพี่
พี่ล้อเล่นน่ะ อุ้ย อ่า แล้วที่เลือกพี่มา พี่พสวทสายวิทย์ห้องหนึ่งนะเนี่ย จบมาก็อย่างที่เห็นแล้วน้อง เปิดอู่ข้างนี้เอง แน่ไหนดูสิ เป็นไรมั่ง รู้แล้ว เป็นที่นมหนูแน่เลยน้อง พี่ซ่อมให้ นี่ไง แต่มันก็ไม่เป็นไรนี่หว่า เอาจริงๆอะน้อง พี่อะซ่อมไม่เป็นหรอก ซ่อมเป็นแต่รถถีบนู่นน่ะ
มันจะเห็นไปไงพี่ ก็พี่เล่นถอดน็อตออกหมดเลยอะ
นี่พี่ไม่รู้ว่ะ หามไหมไหม
เอ้ย
ถึงสักที อันเนี้ยพี่กลับไปเล่นบ้านดีกว่าปะ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยนะ โอเคโอเค
บ้านไปเลยพี่
พี่สองคนก็ต้องกลับบ้านวะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรน้อง
บ้านบานเย็นคือสิ่งที่ทำให้เราระลึกอยู่เสมอว่า พวกเราคือครอบครัวเดียวกัน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และนอบน้อม ซึ่งมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป
ทำอย่างไร คนที่มีมากมายจะทำอย่างไร ต่างคนก็มีความต่างในวันที่เราจะทำให้มันเปลี่ยนไปในวันที่เราได้พร้อมมาอยู่ด้วยกันจะเป็นอย่างไร หากรวมได้เป็นหนึ่งเดียวเจอกันเรามันรวมกันแล้วมันยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไร ถ้าคนที่มีมากมายมารวมพลังเพื่อสร้างในสิ่งที่ฝัน
จุดหมายเดียวกัน จะไกลแสนไกลแค่ไหน ก็พร้อมยอมเหนื่อยไป ด้วยกัน
ไปโปรดมามันอีกครั้ง